สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับเป็นการตอบคำถามนะมาจากเพจ Facebook นะครับที่ผมเนี่ยได้ทำเพจเอาไว้นะครับชื่อว่าจารย์หว่องนะแล้วก็มีเพื่อนสมาชิกเนี่ยทักข้อความมาถามนะครับกับอีกทางหนึ่งก็คือทาง YouTube นะก็เพิ่งจะมาเปิดไล่ดูนะเดี๋ยววันนี้ก็จะรวบรวมนะครับตอบคำถามนะฮะ โดยที่นะครับเริ่มจากในเพจ Facebook ก่อนนะคำถามแรกนะครับมาจากคุณนพดล นะถามค้างไว้นะครับว่าลูกซองราคาประหยัดเฝ้าบ้านยี่ห้อไหนดีอันนี้เป็นคำถามปลายเปิดนะ ลูกซองนะครับราคาประหยัดยี่ห้อไหนดีเนี่ยคำตอบค่อนข้างที่จะกว้าง นะถ้าเผื่อว่าเอาในเมืองไทยนะครับที่เราชินนะครับแล้วคุ้นหูกันเนี่ย ก็จะมีพวกปืนเลเมตันแปดเจ็ดศูนย์นะครับที่เป็นปั๊มห้านัดนะมอสเบิร์กนะครับหรือว่าจะเป็นตัวเบเนลี่ หลากหลายรุ่นนะครับ เอ็ม โฟร์ Supernova นะครับหรือจะเป็นทางค่ายของตุรกีนะครับก็คือตัวเดย่าหรืออาจจะเป็นตัวคอมมานโดไต้ฝุ่นคือมันเยอะมากนะหลากหลายนะครับดังนั้นเนี่ยการที่จะเลือกนะครับสักกระบอกหนึ่งหนึ่งก็คือดูเรื่องของงบประมาณ ถ้าเผื่อว่างบไม่จำกัดนะครับไปเล่นนะครับ ยี่ห้อแบบ top top ไปเลยนะครับเบเนลี่นะครับวินเชสเตอร์ก็ได้นะที่มัน top top นะหรือว่าถ้าจำกัดด้วยงบประมาณเนี่ยก็อาจจะลงมาดูนะครับที่ค่ายของตุรกีนะซึ่งสงวนคะแนนนะครับตัวปืนเนี่ยไม่ได้แรงมากประมาณสัก สองปลายๆสามกลางๆนะครับอันนี้ได้นะครับได้เพราะนั้นดูเรื่องของงบประมาณนะครับเป็นหลักนะเป็นหลักนะครับอันนี้ตอบคำถามของคุณนพดลนะครับ มันกว้างมากนะครับจริงๆต้องระบุยี่ห้อให้ผมแล้วผมเนี่ยจะช่วยเลือกให้ได้ว่าอะไรที่มันน่าจะโอเคที่สุดนะครับประมาณนั้น ต่อไปนะครับคำถามที่สองนะครับมาจากคุณกฤษณา นะท่านถามนะครับว่า กระโจมลูกซองนะครับเอ่อเกิดการสึกเนี่ยจะหาซื้อ ได้อย่างไรนะครับจะซ่อมได้อย่างไร นะวินเชสเตอร์นะครับ หนึ่งพันสามร้อย นะเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์นะครับปืนลูกซองเนี่ยที่มันเป็นพวกกระโจมต่างๆเอ่อเข้าใจว่าร้านจะไม่มีนะครับพวกสต็อกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกระโจมพวกนี้ น่าจะไม่มีส่วนใหญ่แล้วนะครับอาจจะต้องให้ช่างเนี่ยทำขึ้นมานะทำขึ้นมานะครับอาจจะเป็นช่างไม้หรือว่าลองนะครับประสานที่วังบูรพาที่เป็นร้านซ่อมปืนให้เขาเนี่ยลองนะครับขึ้นรูป นะในการที่จะไปซื้อนะครับเป็นแยกชิ้นเป็นของรุ่นนั้นรุ่นนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะไม่มีนะครับน่าจะไม่มีลองปรึกษาช่างดูนะครับ ต่อไปนะครับ คำถามที่สามครับถามว่า มีลูกซองนะครับมีทะเบียนของคุณตา นะตอนนี้อายุนะครับของผู้ที่ถามเนี่ยก็คืออายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ เขาถามว่าจะรับโอนได้ไหมมาจากคุณสารัตน์นะครับตอบคำถามแรกก่อนว่าจะรับโอนได้ไหมตามข้อกฎหมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติผู้ที่จะรับโอนอาวุธปืนนะครับหรือว่าจะครอบครองปืนเนี่ยจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับไม่เคยต้องโทษคดีร้ายแรงคิดว่าอันนี้น่าจะได้ตามคุณสมบัตินะครับน่าจะได้นะแล้วก็ถามต่อนะครับว่าการที่จะโอนนะครับตอนที่มีชีวิตกับเสียชีวิตแล้วเนี่ย โอนแบบไหนที่จะง่ายกว่ากัน อันนี้ไม่ต้องคิดมากนะครับโอนตอนที่มีชีวิตอยู่จะง่ายกว่า ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับตรงที่ว่าไม่ต้องมีเรื่องของการเป็นผู้จัดการมรดกไม่ต้องมี นะเพราะว่าเจ้าของปืนเนี่ยยังคงมีชีวิตอยู่นะครับก็ขอเอกสารของคุณตานะครับประกอบด้วยหนึ่งก็คือสำเนาป สี่นะใช้สำเนานะครับสองคือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสามก็คือสำเนาทะเบียนบ้านของคุณตานะเอามายื่นนะครับพร้อมกับเอกสารของเราเองนะครับซึ่งประกอบด้วยหนึ่งคือสำเนาทะเบียนบ้านสองคือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสามคือหนังสือรับรองรายได้เงินเดือนนะครับใช้ เงินเดือนนะครับ statement ย้อนหลังหกเดือนสี่ก็คือหนังสือรับรองความประพฤตินะเอาของเรานะครับพร้อมกับของคุณตาเนี่ยยื่นนะครับประกอบกันที่อำเภอ ตามทะเบียนบ้านนะครับของเราเองนะทะเบียนบ้านอยู่ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับไปยื่นขอ นะแล้วก็ลองเดินไปตามขั้นตอนนะครับน่าจะทำได้อยู่ นะซึ่งผมเห็นแล้วไอ้เจ้าตัวลูกซองนะครับลูกซองสั้นมีทะเบียนนะ น่าทดลองยิงนะครับถ้าเผื่อว่าคุณสหรัฐอยู่ใกล้ๆกับผมก็นัดนะครับนัดได้นะ โอเคผ่านนะครับนี่คือคำถามที่สาม ต่อไปนะครับเป็นคำถามที่สี่นะถามว่า ไต้ฝุ่นนะครับเป็นปืนลูกซองนะไต้ฝุ่นกับลูกซองคอมมานโดช่วยแนะนำหน่อยนะ คล้ายๆว่าจะเป็นการเปรียบเทียบนะครับมาจากคุณธีรวัฒน์ นะสองยี่ห้อนี้ก็คือไต้ฝุ่นกับคอมมานโดเนี่ย ประเทศผู้ผลิตเนี่ยก็คือประเทศเดียวกันเพราะนั้นเนี่ยคุณภาพเนี่ยพอๆกัน พอๆกันนะครับไต้ฝุ่นนะก็จะเป็นปืนภาคประชาชนนะครับผมคุ้นๆนะครับว่าไอ้เจ้าตัวคะแนนเนี่ยมันอยู่ช่วงประมาณสัก ไม่เกินไม่เกิน สามสิบห้าเค ไม่เกินนะครับอยู่ในช่วงนี้ คอมมานโดก็เช่นกันนะครับถ้าเผื่อว่าภาคประชาชนเนี่ยก็อยู่ใกล้เคียงกันเพราะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าตัวคะแนนตัวปืนเท่ากัน นะเท่ากันนะครับลองดูว่าชอบอะไรมากกว่ากันถ้าเผื่อว่าในตัวปืนที่แต่งเต็มมาแล้วก็ไต้ฝุ่น นะแต่งเต็มมาแล้วนะครับแต่ตัวคอมมานโดแปดจุดหกเนี่ยลูกเล่นเขาก็เยอะตามที่ผมเนี่ยได้เคยรีวิวไว้นะครับเพราะนั้นก็ดูเรื่องของความชอบเป็นหลัก นะงบไม่เกี่ยวเพราะว่ามันเท่ากันนะครับ คำถามต่อมานะครับคำถามข้อที่ห้านะถามว่าถ้าโครงปืนแตก นะจะซ่อมที่ไหนนะครับมาจากคุณสยาม นะ สมมติว่า ปืนนะครับอาจจะเป็นปืนลูกซองนะครับหรือปืนสั้นนะจับถือปืนนะครับตรวจสอบความปลอดภัย ปืนปลอดภัยนะครับถ้าสมมติว่าโครงปืนเนี่ยเกิดแตกคำถามคือจะเอาปืนเนี่ยไปซ่อมที่ไหน เท่าที่ทราบนะครับก็จะมีอยู่ร้านนะครับร้านหนึ่งก็คือร้านจันจรูน นะลองดูนะครับเขาจะขึ้นโครงเนี่ยให้ใหม่เป็นชิ้นเลย แต่ก็ในเรื่องของคะแนนนะครับการซ่อมก็ค่อนข้างนะเอาเรื่องอยู่นะครับประมาณสัก หมื่นห้าพัน หรือ สองหมื่น ผมไม่แน่ใจนะครับไอ้เจ้าตัวโครงปืนเนี่ยก็ประมาณนึงทีเดียวนะครับแต่ก็คุ้มในการซ่อมนะครับร้านจันจรูน นะฮะลองดูนะครับ อ่าผ่าน ร้านอื่นไม่แน่ใจนะ กับอีกที่หนึ่งที่ ผมคุ้นนะครับก็คือพี่ต่อนะครับแห่งค่าย เค เอช ที นะก็ลองอาจจะประสานดูนะครับให้พี่ต่อเนี่ยท่านช่วยดูให้นะก็อาจจะซ่อมได้นะครับ คำถามต่อมาข้อที่หกเนี่ยถามว่าถ้ามีการตัดลำกล้องจะลดแรง recoil ได้หรือไม่ เออนี่น่าสนใจนะครับในเรื่องของ recoil ของตัวปืน นะมันจะมีเรื่องของปัจจัยเนี่ยประกอบกันนะครับหลายส่วน นะถ้าเผื่อว่าอิงตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับเรื่องของการอนุรักษ์โมเมนตัม นะก็จะกล่าวได้ว่านะครับถ้ายิ่งมวลตัวปืนเนี่ยมากๆนะยิ่งตัวเนี้ยมากๆนะครับ แรง recoil ก็จะน้อยลง ก็จะน้อยลงนะครับบวกกับนะครับถ้าเผื่อว่าตัวความเร็วของกระสุนปืนนะครับที่พ่นออกไปเนี่ยมีความเร็วมากๆนะแรง recoil ที่สะบัดเงยก็จะมากตามไปด้วยนะครับแต่ทีนี้นะครับถ้าเผื่อว่ามาดูที่เรื่องของความยาวลำกล้องเป็นหลักนะครับเรามองนะถ้าสมมติว่าลดนะครับเรื่องของ ความยาวลำกล้องเนี่ยให้สั้นลง ให้สั้นลงนะครับในปืนสั้นนะจะเห็นนะครับว่ามวลนะครับของตัวปืนเนี่ยมันจะลดลงถ้าเผื่อว่ายิงในกระสุนขนาดเดียวกันลำกล้องที่สั้นจะมีการกระดกเงยเนี่ยได้มากกว่า นะฮะมากกว่านะดังนั้นในปืนสั้นจะไม่ได้ช่วยลดเรื่องของแรง recoil ทีนี้เรามาวิเคราะห์นะครับในปืนยาวบ้างปืนสั้นนี่จบนะครับสรุปของปืนสั้นก็คือยิ่งลำกล้องสั้นนะครับแรง recoil ก็จะยิ่งมากขึ้นนะมากขึ้นปืนยาวนะครับก็มีความใกล้เคียงกันสมมติว่าปืนกระบอกนี้คือปืนยาวนะสมมตินะ ในเรื่องของอนุรักษ์โมเมนตัมเนี่ยมันก็จะใช้ได้เหมือนกันนะครับยิ่งลำกล้องยาวทำให้เรื่องของมวลตัวปืนเนี่ยยิ่งมาก นะยิ่งมากนะครับทำให้แรง recoil ถอยหลังเนี่ยก็จะน้อยลง นะน้อยลงนะครับแต่มันก็จะเป็นช่วงนะครับของระยะหนึ่งของปืนลูกซองนะครับเป็นช่วงระยะหนึ่งถ้าเผื่อว่าอาจจะมองที่ตัวเรย่า เอ็ม เค สิบสอง ถ้าในการยิงแล้วกระสุนเกิดการติดขัดนะครับเราอาจจะเพิ่มนะครับความยาวลำกล้องเนี่ยไปอีกนิดหนึ่งเพื่อให้การเผาไหม้เนี่ยสมบูรณ์ทำให้การสะท้อนถอยหลังเนี่ยก็มากขึ้นแต่มันก็เป็นผลเนี่ยเพียงเล็กน้อยเพราะฉะนั้นในประเด็นนี้อาจจะกล่าวในภาพสรุปเนี่ยได้ว่ายิ่งมวลตัวปืนมีค่าน้อยแรง recoil ก็จะยิ่งมาก นะเป็นเช่นนั้นเลยนะครับ ก็น่าสนใจ ที่มาที่ไปนะครับที่เพื่อนสมาชิกถามเนี่ยก็มาจากเรื่องของการยิงตัวอีโบนะครับลูกซองหักลำไทยประดิษฐ์ล่าสุดนะครับที่ผมยิงไป นะ โอเคผ่านนะครับต่อไปเนี่ยข้อที่เจ็ดนะครับถามว่า ถ้าเผื่อว่าพ่อเนี่ยจะโอนปืนสวัสดิการให้กับลูกซึ่งยังไม่เกินห้าปีเนี่ยจะกระทำได้ไหม คำตอบคือยังไม่สามารถกระทำได้เนื่องจากว่ายังติดห่วงของห้าปีอยู่ ถึงจะบอกว่าตกทอดทางมรดกเนี่ยหมายถึงว่าคุณพ่ออาจจะต้องเสียชีวิตไปก่อนจึงจะสามารถทำการโอนให้กับลูกได้ นะ คำถามต่อมานะครับก็เอาเป็นคำถามข้อสุดท้ายนะครับข้อที่แปด ถามว่านะครับถ้าเผื่อว่าโดนปี่เข้ามานะแล้วก็มีคนเนี่ยถือมีดนะครับคือปี่เข้ามาหาเราเนี่ยเรายิงเข้าไปนะครับที่ขาหนึ่งนัด นะ มีปืนอยู่นะครับที่ตัวเนี่ยแล้วก็ยิงตุ้มนะครับเข้าไปที่ขาเนี่ยหนึ่งนัดคำถามคือจะมีความผิดไหม โอ้โหอันนี้ก็ได้ยินคำถามเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับค่อนข้างบ่อย นะแต่ว่าในการที่จะบอกว่าผิดหรือถูกเนี่ยมันมีเรื่องของเอ่อเรียกว่าพฤติการนะครับแวดล้อมเนี่ยเยอะมาก นะประกอบกันเยอะมากนะครับดังนั้นจะชี้ผิดชี้ถูกเนี่ยยังกระทำไม่ได้แต่พูดนะครับเป็นภาพกว้างๆเนี่ยสามารถพูดได้นะครับได้ว่าดังต่อไปนี้ถ้าเผื่อว่าเราถือปืนอยู่ภายในเขตรั้วบ้าน ภายในเขตรั้วบ้านนะครับแล้วก็มีคนบ้าคนหนึ่งเนี่ยถือมีดนะครับปี่เข้ามาเข้ามาในเขตบริเวณบ้านของเรานะครับตรงนี้เขาทำการละเมิดนะเป็นการละเมิดสิทธิ์นะครับซึ่งเราสามารถที่จะใช้อาวุธของเราเนี่ยปกป้องชีวิตและทรัพย์สินได้ นะสามารถที่จะยิงเพื่อหยุดยั้งได้นะครับโดยที่เขาบอกว่ายิงไปที่ขาเนี่ยเพียงแค่หนึ่งนัดตรงนี้ก็อาจจะเอ่อเขาเรียกว่าถูกตั้งข้อหา นะเจตนาฆ่าก่อนสุดท้ายเนี่ยก็จะหลุดนะครับในเรื่องของการป้องกันตัวนะครับตามมาตราหกสิบแปด นะหกสิบเจ็ดและหกสิบแปดนะครับก็คือสามารถที่จะใช้อาวุธปืนเนี่ยป้องกันนะครับตามสมควรแก่เหตุได้ นะครับอันนี้ก็คือไม่ผิดนะครับต่อไปนะครับอีกแบบหนึ่งถ้าสมมติว่ามีเรื่องมีราวกันนะครับอยู่นอกบ้านอันนี้โดนแน่ๆก็คือเรื่องของข้อหานะครับการพกพาการนำพาปืนติดตัว ไปบนทางสาธารณะหรือหมู่บ้านนะครับโดยที่ไม่มีเหตุอันควรอันนี้โดนอยู่แล้วนะครับเรื่องของมาตราแปดทวิแล้วก็มาตราสามเจ็ดหนึ่งนะครับอันนี้โดนตั้งข้อหาไว้ก่อนนะครับส่วนมันจะผิดจะถูกนะครับในเรื่องของการป้องกัน ก็ไปอีกเรื่องหนึ่งนะ เป็นเช่นนั้นนะครับเป็นเช่นนั้นดังนั้นเนี่ยในการที่จะตอบนะครับชี้ชัดว่าผิดหรือถูกเนี่ยมันต้องดูปัจจัยแวดล้อมค่อนข้างมาก นะครับค่อนข้างมาก นะก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับเรื่องของข้อคำถามนะครับก็ต้องขออภัยนะครับเพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่งที่ผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบข้อความนะครับทางทาง YouTube ทางเพจ Facebook นะครับก็อาศัยจังหวะเวลานะครับในคลิปนี้มาตอบคำถามกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ